อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hayat Zamzam ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประทานความสิริมงคลแก่ทุกย่างก้าวของชีวิตเรา พี่น้องที่รักในอัลลอฮ์ หัวใจของผู้ศรัทธาคือเกราะป้องกันที่แข็งแรงที่สุดในชีวิต เมื่อความยากลำบากเข้ามา เมื่อปัญหาทับถม ผู้ที่มีศรัทธาจะยืนหยัดและไม่ล้มลงง่ายๆ เพราะพลังแห่งความเชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์คือแสงสว่างในความมืดมิด ห้าหลักการที่จะทำให้หัวใจของคุณแข็งแกร่ง แม้ในวันที่ยากที่สุด หนึ่ง เชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์อยู่เคียงข้างเสมอ หัวใจที่รู้ว่าอัลลอฮ์ไม่เคยทอดทิ้ง จะไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคใดๆ เพราะความมั่นใจนี้ทำให้เราก้าวเดินต่อได้ สอง ศรัทธาเป็นพลังในการเผชิญปัญหา เมื่อปัญหามาเยือน คนที่มีศรัทธาจะไม่ตกใจเกินไป แต่ใช้ปัญหาเป็นบทเรียนและแรงผลักดันในการเติบโต สาม การอดทนทำให้หัวใจเข้มแข็ง หัวใจที่อดทนจะเรียนรู้ที่จะตะนัง คือสงบ แม้ในพายุที่รุนแรงที่สุด ความอดทนคือรากฐานของความเข้มแข็ง สี่ การวิงวอนคือที่พักใจของหัวใจ ทุกครั้งที่เราเหนื่อยและท้อใจ การยกมือขึ้นวิงวอนต่ออัลลอฮ์จะทำให้หัวใจผ่อนคลาย และได้รับพลังใหม่ในการต่อสู้กับปัญหา ห้า หัวใจที่เข้มแข็งจะไม่ล้มแม้ในวันที่มืดมนที่สุด เพราะรู้ว่าความมืดนั้นชั่วคราว และหลังความมืดย่อมมีแสงสว่างจากอัลลอฮ์เสมอ พี่น้องที่รักจากช่อง Hayat Zamzam หากคำบรรยายนี้แตะหัวใจและให้กำลังใจแก่ท่าน อย่าลืมไลค์ คอมเมนต์ แชร์ และ Subscribe เพื่อให้พี่น้องของเรามากขึ้น ได้แรงบันดาลใจและความเข้มแข็ง จงจำไว้ว่า หัวใจที่มีศรัทธา ไม่เคยพ่ายแพ้ต่อความยากลำบากใดๆ แต่จะยืนหยัดและก้าวต่อไปจนกว่าความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์จะมาถึง วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์